จิตใจคุณคือแม่เหล็กดึงดูดทุกสิ่ง แค่คุณรู้สึก คุณจะส่งพลังสั่นสะเทือน ออกไปสู่สนามจิตรอบตัว สนามจิตจะเชื่อมต่อกับพระเจ้า หรือพลังงานต้นกำเนิด เพราะความคิดของทุกคนมีพลานุภาพเหลือประมาณ แค่ความคิดก็สามารถสร้างหรือทำลายล้างอะไรก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณคิดซ้ำๆหรือกล่าวย้ำๆกับตัวเองถึงสิ่งที่คุณต้องการ เป็นร้อยครั้ง พันครั้ง ทำต่อเนื่องกันทุกๆวัน สิ่งนั้นจะเป็นจริง เคล็ดลับที่ยอดเยี่ยมก็คือ ใช้ความรู้สึกเป็นเครื่องนำทาง คุณต้องปล่อยความรู้สึกออกไปสู่สนามจิต คุณต้องไม่รู้สึกถึงความขาดแคลนเงิน หากคุณต้องการดึงดูดเงิน คุณต้องไม่เห็นเงินเป็นสิ่งชั่วร้าย หากคุณต้องการมีเงิน คุณต้องไม่รู้สึกอิจฉาริษยาคนรวย เพราะคุณก็เป็นคนหนึ่งในกลุ่มคนรวยเหล่านั้น นี่คือหลักการง่ายๆ แต่ได้ผลมากสำหรับการฝึกพลังดึงดูด วันนี้คุณรู้สึกกับตัวเองอย่างไร นั่นละคือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับอนาคตของคุณ ถ้าวันไหนคุณตื่นเช้ามา แล้วเริ่มอารมณ์ไม่ดีกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ ตั้งแต่เช้าตรู่ จากนั้นคุณจะเห็นว่าตลอดเวลาทั้งวัน คุณจะเจอแต่เรื่องไม่ดี นั่นเพราะว่าความคิดคุณในวันนั้น ปล่อยให้พลังงานที่ไม่ดีไหลเข้าสู่ชีวิตตั้งแต่เช้า และทันทีที่คุณรู้สึกหงุดหงิด เท่ากับว่าคุณได้ปล่อยพลังงานไม่ดีเข้าสู่สนามจิต ให้มันทำงานแบบนั้นทั้งวัน จงระมัดระวังอารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ให้รู้สึกดีตลอดเวลา แม้ว่าจะมีสิ่งที่ไม่ได้ดั่งใจเกิดขึ้นมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าจำเป็นก็จงเสแสร้งที่จะมีความสุข อย่าปล่อยให้จิตขุ่นมัวเต็มไปด้วยความคิดลบ หากคุณทำได้เช่นนี้ คุณจะเจอแต่สิ่งดีๆเข้ามาไม่ขาดสาย ความคิดของเราคือแม่เหล็กจริงๆ มันดูดทุกสิ่งเข้ามาตามความคิดและความรู้สึกล้วนๆ ความคิดของคุณผสมกับความรู้สึกของคุณ เมื่อได้ผลรวม หรือเกิดส่วนผสมทางอารมณ์เป็นเช่นไร ชีวิตคุณก็จะเป็นไปตามนั้น จำเป็นอย่างยิ่งที่คุณต้องตามเฝ้าดูความรู้สึกของคุณให้อยู่ในอารมณ์รู้สึกดีตลอดเวลา เพราะนั่นคือการเพาะเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข และความสำเร็จที่จะเกิดผลลัพธ์คือสิ่งดีๆ ด้านอื่นๆที่จะตามมาอีกมากมาย ยิ่งคุณรู้สึกดีกับตัวเอง อารมณ์ดีตลอดเวลา คุณก็จะยิ่งดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชีวิตไม่ขาดสาย คนที่บอกว่าเป็นเรื่องยากเป็นไปไม่ได้ที่จะควบคุมอารมณ์ให้รู้สึกดีตลอดเวลา ซึ่งก็ถูกต้อง และนั่นคือเขาเลือกแล้วที่จะปล่อยให้อารมณ์รูปแบบต่างๆ เข้าควบคุมชีวิตต่อไป แต่สำหรับคนที่บอกว่า ดีเลย นับจากนี้ฉันจะควบคุมอารมณ์ตัวเองให้ร่าเริง สดใส และมีความสุขอยู่ตลอดเวลา จริงอยู่เขาหรือเธออาจจะไม่สามารถทำเช่นนั้นทุกขณะจิต หรือบ่อยครั้งที่อารมณ์หลุดจากการควบคุม แต่คนที่ตั้งใจจริงแบบนั้น และพยายามต่อไปเรื่อยๆ สุดท้ายแล้วเขาก็จะได้แต่สิ่งที่ดีที่สุด หรืออย่างน้อยก็มีชีวิตที่มีความสุขกว่าคนที่ปล่อยให้อารมณ์ครอบงำจิตใจ โดยไม่เคยแม้แต่จะพยายาม เมื่อคุณสามารถฝึกให้อารมณ์ส่วนใหญ่อยู่ในโซนบวกได้แล้ว แม้บางครั้งอาจจะเผลอหงุดหงิด เศร้า หดหู่ หรือท้อแท้บ้าง แต่หากพยายามดึงอารมณ์กลับมา เสแสร้งฝืนใจ พยายามทำบ่อยๆ คุณก็จะรู้ว่าไม่มีเรื่องใดยากเลย เมื่อถึงตอนนั้น หากคุณอยากได้ อยากมี อยากเป็น หรืออยากครอบครองสิ่งใด คุณก็จะได้สิ่งนั้น คุณอาจคิดว่ามันง่ายแค่นี้เองหรือ แค่นี้จริงๆ แต่หากคุณกำลังมองหาอะไรเพิ่มเติมสักเล็กน้อย เพื่อให้มันรู้สึกซับซ้อนขึ้นตามที่ใจคุณเคยชิน เพื่อจะได้วางใจเชื่อใจอย่างสุดใจ ให้ปฏิบัติขั้นตอนต่อไปนี้ หนึ่ง จงอธิษฐานร้องขอ ขั้นตอนนี้คือการส่งคำร้องขอสิ่งที่ต้องการออกไปสู่สนามจิต เพื่อส่งต่อไปสู่จักรวาล บอกจักรวาลให้ชัดเจนถึงสิ่งที่คุณต้องการ แล้วจักรวาลจะจัดสรรสิ่งนั้นให้ การอธิษฐานขอสิ่งที่ต้องการเหมือนกับการเลือกอาหารในเมนู หรือเลือกสินค้าตามแคตตาล็อก แล้วสั่งให้คนขายส่งมอบให้เรา แต่จักรวาลเป็นยิ่งกว่าคนขาย จักรวาลมีอำนาจอันยิ่งใหญ่ที่มีความสามารถพิเศษในการจัดสรรสิ่งที่เราต้องการโดยวิถีทางที่ไม่จำกัด จักรวาลจะรับคำสั่งอย่างเดียว จะไม่โต้แย้งเรา ซึ่งปกติแล้ว จักรวาลจะให้มากกว่าจำนวนที่เราร้องขอ สอง เชื่อมั่นว่าต้องได้รับสิ่งนั้นแน่นอน หน้าที่ของคุณคือเชื่อมั่นว่าในที่สุดคุณต้องได้รับสิ่งที่คุณต้องการแน่ๆ เชื่อแบบไม่ต้องมีเหตุผลมาสนับสนุน ไม่ต้องคิดหาหนทางให้จักรวาล จักรวาลเก่งกว่าคุณมากนัก จักรวาลรู้ดีว่าเราทุกคนว่าควรทำเช่นไรที่จะหาสิ่งที่เราต้องการมาให้ หน้าที่ของคุณก็มีแค่ว่าคุณรู้สึกดีว่าคุณต้องได้สิ่งที่ต้องการ ไม่ว่าทางใดก็ทางหนึ่งแน่นอน ไม่จำเป็นต้องเครียดมองไม่เห็นหนทาง เมื่อคุณเชื่อหนทางก็จะปรากฏขึ้นเอง จงพูดคิดและรู้สึกอย่างสอดคล้องต้องกันว่า ฉันเชื่อมั่น ฉันรู้ดีว่าสิ่งที่ฉันต้องการกำลังมุ่งหน้ามาสู่ตัวฉัน สาม รอรับ กระบวนการรอรับนี้ดูผิวเผินไม่จำเป็นต้องเป็นขั้นตอนก็ได้ แต่จำเป็นมาก เพราะคุณต้องเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับสิ่งที่คุณต้องการนั่นคือ คุณต้องสร้างความรู้สึกเสมือนจริงว่าคุณได้รับสิ่งนั้นแล้ว สร้างความรู้สึกแห่งความดีใจ ตื่นเต้น มีความสุข ขนลุก หลั่งน้ำตาแห่งความปิติ หรือแสดงออกถึงสภาวะซาบซ่านทั่วร่างกาย คุณต้องสร้างความรู้สึกนี้ขึ้นมาบ่อยๆ ระหว่างรอสิ่งที่ต้องการ ที่สำคัญคุณต้องรู้สึกดีตลอดเวลา คุณแค่ฝึกควบคุมความรู้สึกให้อยู่ในอารมณ์แห่งความตื่นเต้น หรือความสุขบ่อยๆ เมื่อนึกถึงสิ่งที่ต้องการ เท่านี้ก็เพียงพอแล้วสำหรับการรอรับ หากคุณปฏิบัติตามวิธีการข้างต้นทั้งสามข้อ ทำอย่างจริงจังแบบไม่เครียดและปล่อยวาง คุณจะค่อยๆเห็นการถักทอของเหตุการณ์ต่างๆ เพื่อชักนำคุณไปสู่สิ่งที่คุณต้องการ ในบางกรณีสิ่งที่คุณต้องการจะเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เหมือนกับว่าคุณใช้ความพยายามเพียงเล็กน้อยเท่านั้น หรือบางทีก็อาจจะไม่ได้ใช้ความพยายามอะไรเลย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันในนาม Zero Effort Zero Effort หรือกฎความพยายามน้อยที่สุด เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้จริง ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ต้องใช้ใจเป็นตัวนำ มีจินตนาการเป็นเครื่องมือ ที่เหลือปล่อยให้เป็นหน้าที่ของพลังงานที่ก่อกำเนิดสรรพสิ่ง หรือเป็นหน้าที่ของพระเจ้าที่จะทำให้มันเกิดขึ้น หน้าที่ของคุณก็คือทำสิ่งที่ควรทำโดยไม่ลดละ แต่ไม่ต้องเครียดวิตกกังวลใดๆ เอาละค่ะ สำหรับนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ฟังซ้ำๆ ทำความเข้าใจซ้ำๆ แล้วคุณก็สามารถที่จะกำหนดและลิขิตชีวิตตัวเองได้แน่นอนค่ะ